ใส่ เดี๋ยวเอาป้ายออกก่อนอายค่ะ
เออเอาไปก่อนแก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่
ปูนี่ก็ใส่อย่างกับคนโตให้มันเละ
หมู่บ้านห้วยน้ำใสนะคะ หรือว่าแม่กำปองสองในจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็วันนี้นะคะ พามาทำความรู้จักกับขนมฮาลาวานะคะ อันนี้เป็นขนมของชาวมอญนะคะอ่าชาวมอญหรือไทยรามัญนะคะ เป็นขนมพื้นพื้นบ้านนะคะ ก็
ของของซามอน
อ่าขนมพื้นบ้านของชาวมอญหาทานได้ยากนะคะ ก็อันนี้ด้านบนจะทำจากอะไรนะคะ เป็น
เม็ดฟินลูก
ไม่ฝืนจ้าไม่
เมล็ดของฝิ่นนะคะ เมล็ดของฝิ่นอ่า
เม็ดฟิน
อร่อยมากเลย
เม็ดฟินมีขายทั่วไปลูก
เม็ดฝิ่นมีขายทั่วไปนะคะ
ไม่ไม่ต้องจับอย่างนั้น
ถามว่ารสชาติเป็นยังไง มันก็จะรวมๆเหมือนพวกตะโก้ผสมกับพวกขนม
คล้าย
ขนมวุ้นขนมกล้วยอะไรพวกนี้ค่ะ
ๆใช่ แต่มันใช้กะทิมันนะ
แล้วก็ ด้านในนะคะ เห็นเม็ดๆกลมๆนี่ก็จะเป็นสาคู
นั่นคือ สาคู
อืม เป็นสาคู
ที่ใหญ่
แล้วก็ข้างนอกนี่ที่เป็นเม็ดๆเล็กๆ อันนี้เป็นเป็นดอกฝิ่นนะคะ
นะ คนลำบาก
กรอบๆอืมค่ะ
นุ่งผ้าถุงเนี่ย
อันนี้ทำยากไหมคะ ต้องไปนึ่งใช่ไหม
ไม่นึ่งหรอกนะต้องทำยากต้องเอาทำที่ประมาณสองชั่วโมงครึ่งหนึ่ง
ไม่แล้วลูกเอาไปกวน กวนสองชั่วโมงกว่าแล้ว
สองชั่วโมง
อ๋อ
ก็เสร็จแล้ว
ครึ่งก่อนนะก็
มาย่างหัวกะทิใส่บนแล้วเม็ดฝิ่นโรยแล้วมา
เวลาได้ทำเสร็จเออ
อืม
ย่างอีกนะต้องมาย่าง
นะคะ
ต้องย่างด้วย
หน้าอีกลูก
ต้องมาย่าง
ต้องย่างหน้าด้วยจ้านี่ค่ะตั้งแต่เออต้องข้าวที่นี่
ต้องมาย่างหน้า กวน กวนสองชั่วโมงครึ่ง
เออ
กวนเหมือนพวกตะโก้เผือกพวกนี้ก่อน
นะคะใช้เวลานะ หนูกินหมดเลย อ่า
อร่อยอร่อย
ฝากเลยค่ะ หนูขายหมดไปแล้วค่ะนะคะ
ได้ใส่แค่ จ้าค่ะอะไรจ้าไม่เป็นไร
หมดไปทาดเลยจ้ะ
ค่ะ
อ่าเรื่องนุ่งผ้าถุงกันเยอะ
ก็ตอนนี้อากาศนะคะ ที่ ห้วยน้ำใส
จ้า
จังหวัดราชบุรีนะคะ อากาศเย็นๆสบายนะคะ เย็นๆผิวก็
ดีแบบสวยแบบ
เดินขึ้นมาจากด้านล่างนู่นนะคะเดินขึ้นมาจริงๆแล้วสามารถขับรถขึ้นมาได้
สวยสิ ไปสิสวยสิ
ระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมีที่จอดรถเป็นระยะค่ะ แต่ถ้าในช่วงฤดูการท่องเที่ยวบอกได้เลยว่า ที่จอดรถก็จะไม่เยอะนะคะ
ไม่ไปเอา
ก็แนะนำให้
เข้า ถ่ายผัวให้เลยถ่ายแกที่เราไปเตาเนี่ยเป็นมาตู้เลยเดี๋ยววัวไปลง
นำรถมาแค่คันเดียวค่ะ วันนี้เราจอดไว้ด้านล่างนะคะแล้วเราก็เดินขึ้นมานะคะ ระหว่างสองข้างทางก็จะเป็นหมู่บ้านชาวไทยรามัญค่ะซึ่ง
เก็บไม่ได้เก็บ
ยังดำรง ความเป็น
ทำนี่ก็ได้เนี่ย
เขาเรียกอะไร ความเป็นชนบทหรือความเป็นท้องถิ่นไว้มากๆนะคะ ยังอยู่กันแบบเรียบง่ายนะคะ นี่ก็เป็นจุดร้านขายของเล็กๆค่ะ ก็
แม่
พามาชมตรงนู้น เออ
จ้า
ก็ ตรงนี้นะคะก็เป็น คล้ายๆเป็นกำแพงไม้ไผ่นะคะกำแพงไม้ไผ่ที่เอาไม้ไผ่รวกนะคะมา
ได้แล้วหนูว่าสองยาย
มาทำเป็นแผงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินค่ะ ซึ่งจริงๆ เดี๋ยวเขาจะมีเส้นทางให้เราเดินเข้าไปนะคะถ่ายรูปฟรีนะคะ แต่ก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ ไม่ทิ้งขยะ นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ อ่าเป็นวันมหิดลค่ะทางรัฐบาลก็ประกาศให้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะก็จะมีบรรดานักท่องเที่ยวนะคะใกล้ไกลก็เดินทางมาที่แม่กำปองสองนะคะเพื่อมา อ่ารับบรรยากาศโอโซนดีๆใกล้ป่านะคะ ใกล้ชิดป่าใกล้ชิดลำธารนะคะแล้วก็ มีบรรยากาศที่สดชื่นนะคะค่ะเดี๋ยวเราพาเข้าไปด้านในค่ะ ด้านในก็ ร่มรื่นมากนะคะ มี เป็น โขดหินนะคะแล้วก็เป็นลำธาร นะคะให้ได้ถ่ายรูปกัน นี่ค่ะ สวยงามมากมีผีเสื้อด้วย นะคะ
อ่ะลาท่านผู้ชม
ค่ะก็เดี๋ยวขอเดินชมรอบๆบริเวณนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะเก็บภาพไปฝากท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูค่ะสำหรับวันนี้ก็ ถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปสำคัญใดๆก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นข้าวซอยผัดนะคะของชาวไทยรามัญค่ะน่าทานมากๆนะคะก็จะมีน้ำตาลพริกป่น
เยอะมาก
แล้วก็
ให้เยอะด้วย
เอ่อมะนาวนะคะให้เยอะมากเลยสามสิบบาทนะคะก็มาอุดหนุนพี่ๆน้องๆชาวไทยรามัญได้ค่ะที่ฝาก
อืม
ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ
ฝากสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะเป็นอของไทยไทยรามันนะคะของเรานะคะชาวมอญนะคะฝากติดตามด้วยนะคะของเราจะมีเปิดทุก วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเออมาวันธรรมดาก็มาเที่ยวได้แต่จะไม่มีของขายอะไรอย่างนี้นะคะมาเที่ยวได้ของเราก็จะเป็นวิถีชุมชนของชาวบ้านนะคะเป็นเป็นชาวมอญนะคะมอญไทยรามันนะคะจะมา อาศัยอยู่ในหน้าที่ที่นี่แล้วจะมีธรรมชาติมากค่ะที่นี่ข้างบนจะเป็นน้ำตกนะคะน้ำตกแล้วก็จะเป็นเอ่อเป็นวิถีชุมชนนะคะของชาวบ้านชาวมอญนะคะ เอ่อฝากฝากด้วยนะคะฝากติดตาม
แม่กำปองสอง
แม่กำปองสองของเราด้วยนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวก็ที่นี่ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะก็ไปฝนต้นหนาวเนาะบรรยากาศก็จะดีนะคะมีน้ำผึ้งด้วยนะคะน้ำผึ้ง
อืม น้ำผึ้งแท้น้ำผึ้ง
น้ำ
ผึ้ง
ป่า
ผึ้งจ้าน้ำผึ้งไทยจ้า
แท้จากสวนผึ้งนะคะห้วยน้ำใสสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็เดี๋ยวเราลองมาชิมขนมกันนะคะ กินหมดไปเนี่ยเยอะแยะเลยนี่
ขอบคุณค่ะ
เออ
ด้วย
ชิมขนมฝักบัวมั้งสิคะ
เออ
ขนมของ
เอาซื้อซื้อซื้อ
ขนมโบราณนะคะหากินยาก
เท่าไหร่อะคะ
กระทงละยี่สิบ
เอาเอาจัดไป
เกิดไป อันนี้ก็เป็นขนมฝักบัวค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะขนมฝักบัว
อ่าเป็นขนม
นี่
ค่ะ
ฝักบัวนะคะ รูปร่างหน้าตาเหมือนฝักบัวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่า เป็นขนมไทยโบราณทำให้
อืมนี่ไงเนี่ยให้พี่
ค่ะ
ดู
พี่พี่ทำให้ดูหน่อย
ทำให้ดูหน่อยค่ะ อ่า ขั้นตอนทำนะคะ ก็
ค่ะขั้นตอนทำค่ะ
อ่า ตักแป้ง
ค่ะใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ
หนึ่งทัพพีนะคะ ใส่ลงไปในกระทะที่มีน้ำมันร้อนๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่อยๆหยอดลงไปนะคะทีนี้ทรงกระทะเนี่ยเขาจะเป็นก้นเป็นหลุมลึกๆเนาะมันก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นกระทะค่ะโดยเฉพาะเลยนะคะ
อ๋อ เวลาเวลามันแป้งมันฟูขึ้นมา
อืม
มันจะมันจะเหมือนฝักบัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
อันนี้ด้านหลังเขานะคะนี่
อ่า
เดี๋ยวจะด้านหน้าเขาจะพลิกออกมาก็จะเป็นเนี่ยฝักบัว
อ๋อ อ๋อสวยเลยดูถ่ายใกล้ๆอ่าระวัง
อืม
อ่า สวยเลย แล้วเราจะรู้ว่าสุกก็คือให้มันเหลืองๆอืม
เหลืองนิดนึงค่ะเหลืองนิดนึงเหลืองนิดนึงเดี๋ยวเราก็พลิกออกก็เป็นหน้า
อันนี้เป็นกระทะทอดขนมฝักบัว
โดยเฉพาะอันนี้นานมากแล้วนะคะเนี่ย
โดยเฉพาะ
อืม
นานมากแล้วสิบกว่าปีแล้วนะคะเนี่ย
นานมาก อันนี้เป็นอาหารของที่นี่อะคะเป็น
มันไม่ใช่อะค่ะอันนี้อันนี้เป็นแบบของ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 ทางใต้อะค่ะ
เป็นอาหารของ อ๋อ
อืม
ทางใต้
เป็นอาหารของคนใต้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะแปลกเพื่อนเราก็ทำไอ้นี่ไม่เป็นกับเขาเนาะ
อืม
อืม
อืม แปลกตรงที่ว่าทำไมมันฟูขึ้นมาแล้วมันเป็นลายๆแบบนี้อะ
ก็มันจะจิบจิบฝักบัวแป้งมันนะคะมันได้แป้งแป้งมันนะจะเป็นนี้
อืม
อันนี้ใช้แป้งอะไรนะคะ บอกได้ไหมเอ่ย
ให้แป้งข้าวเจ้าอะค่ะ
อ๋อ แป้งข้าวเจ้านะคะ
ค่ะ ข้าวเหนียวปนนิดๆนะคะ
อ๋อ แป้งข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวปนนิดๆนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้ว
กินแบบ
พอสุก
มะพร้าวมะพร้าวก็ใส่ไปเลยอะค่ะ
นี้ได้เลย
มันจะเป็น
อืม
เนี่ย
แบบนี้
โอ้ยนี่ไง
อันนี้อันนี้ยังไม่ค่อยเหลืองนะคะนี่ไม่ค่อยเหลือง
อืม
อันนี้จะให้ดูก่อน
อ๋อ ยังไม่ค่อยสุก
นี่ไง
นี่ด้านหน้าเขา
อันนี้เป็นด้านหน้า
ค่ะด้านหน้า
นี่พอสุกแล้วจะเป็นแบบ
มัน
เนี่ย
นี้
คล้ายๆ
บเนี่ย
สวยเลย
มันคล้ายๆใบบัวเหมือนกันนะใบบัวใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะฝักบัว ค่ะฝักบัวที่เขากินลูกบัวแล้วค่ะ
เหมือน อ๋อ
กดไลค์กดแชร์
ค่ะ ก็ นะคะ ช่องบ้านสวนคุณครูก็ให้ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ฝาก กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ
ฝากหมู่บ้านช่วยน้ำใสด้วยนะคะ
ฝากมาเที่ยวบ้านห้วยน้ำใสด้วยนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ขับรถมาบรรยากาศดีมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise up and shine. Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise up and shine. Every cloud has a silver lining. Wait for the sunshine. Every rainbow comes after it's been raining. Jumping the puddles and laugh. Go ahead and leave your head high. Nothing can keep you down. Go ahead and leave your head high. Give it just one more try. Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise.